ว่าคนไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่รู้ไม่รู้แต่ว่าการมันจะคล้ายไปกับซ้ายผมจริง
นั่นแหละ นั่นเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้คือเบี้ยติดซ้ายผมจ่ายมันแต่การซื้อ
จ้ะแต่ว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนคนไหนนะคะ
ครับไม่รู้เลยดีเลย
ก็
นะ
ถ้าไม่รู้อีเป็นถ้ารู้อีเป็นร้ายปรือล่ะ
ไอ้โควิดเหรอ
ประมาณมาโรย
อ๋อได้
จีก่อนจีก่อน
ชี้เอ้าชี้ชี้นั่นเบียร์รอเสือนะเตะ
เอาเย็นไปก่อนแต่ว่าไม่อยากมั่วอย่าไปก่อน
นี่เบียร์รอซื้อก็ยาบ้านะ
ตัวเล็กออกก่อนตัวเล็ก
อันเบียร์ที่ผมรอซื้อ
ไอ้ไอ้นี่เบี้ยที่ว่าจ่ายในการลง
ไม่มีว่ามันก็อยู่
ของกลางจาก ที่ล่อซื้อมานะครับสองเม็ด เจอเป็นมัดเลยนะครับอยู่ในเรือ
ไหนนี่นะ
ไอ้เรือนี้ผมยึดกันนะ
หยุดไปไหนล่ะเรือเขาล่ะ
อ๋ออยู่ในเรือล่ะ
เจอ
เอาเรือเขาหยุดเนาะเรือเรา
กลางเป็นมัด
กับตั้งไปบอกกับช้างเลยว่า
อืมหยุดไม่ได้เรือ
ไปว่า
ติดติดตรงเนี่ยติดติดดินเนี่ยติดดินเนี่ยเออลงลงมาได้ลงได้อยู่เออ
แต่มานี่น้ำน้ำน้ำขึ้นไปที่นี่
เออ มันถึงดินเลยเหรอ
ดาออกเร็วลูก ลงไม่ได้
เลยล้นตีลาว ไม่ไม่งอ
ปันเป็ดกับปันเป็ดรอยซ่องแม่กับตีรอซื้อ
กับคุณต้องมองนะ
เป็นของไปเลยเอาเป็นของหมอ
เออเอาก็มาโอเคครับ นี่นะ นี่ นะอย่าบ้านะ
เล่เล่เล่ เล่ของกลางเล่ของกลาง
นี่อย่าบ้านะ อย่าบ้าเรานะเขาเรานะโอเค อ่ะสามหมื่น ซื้อไอเดียก็เลยไหม พุ่งเคย เด็กลาว เอากามัดตัวเลยจะไม่ต้องเอาแล้วนี่กามัดนี่
เอาตุ้ง
กาทุ่งนะ
เอาตุ้งนะหมอนะ
กาซองสิบแปด
มาหากินอะไร
เอาเดี๋ยวเลือกเคยอ่ะ
เรือเรา
อ่าก็เลือกตื่น
เรือแป้น
อ่า เอาจีก่อนจีนี่ก่อนนี่อย่าบ้านะรู้ไหมอย่าบ้าไหม
อันนั้น
อย่าบ้าไหมนี่
อย่าว่าไม่กับ
เออผมเอออย่าบ้า
อม
เดี๋ยวผมเกเลยทางนั้นก่อนนะผมก็ไม่รู้ระวังให้ดีระวังให้ดีนะลูก ได้ได้ เล่นไม้นั้นเดี๋ยวอ้าวคนแก่เล่นน้ำลายเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไหม ขึ้นได้ คอยคอย จะตกใจ
ที่ไว้ยาลำบากมากนะครับไว้ในเรือนะครับ กว่าจะได้ไปเอา คราน
นั่ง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 
เดี๋ยวเอาเว้นจะฟาจะดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่ไม่ได้เดี๋ยวลงทางนี้ก็นั่งนี้ก่อน
แสดงว่า ขายอย่างเดียว
บอกให้ชี้แจงมามา มามาคุยไม่ได้บอกไป
ลงมาลงมา
ก่อนเขาปิดหนูก็หยุด กลัวอะไรพี่หนูตรวจแล้ว
ตรวจกี่วันแล้ว
หนูตรวจตั้งแต่เดือนที่แล้วหนู
พี่ไม่ได้กลัวน้องติดหรอกพี่กลัวน้องจะติดจากพี่นี่แหละ
ชุดจปเหยี่ยวดำของอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ได้ทำการจับกุมนางสาวฟาตนะสิริอภัย ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ได้ของกลางประมาณเก้าถุง หมอรับสารภาพของหมอไหม ของหมอนะ
ไม่ค่อยเลยหรอก
อืม
แต่รถไม่ค่อยเลย คือ